สำหรับท่านเจ้าของรถ SUV PPV นะครับผมที่ใส่ยางขอบ 17 และมี plan จะเปลี่ยนยางนะครับ วันนี้เรามีมาแนะนำครับ นั่นคือยาง MAXXIS รุ่น HT780 นะครับไซส์ 265/65 R17 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไซส์ยอดนิยมเนาะไม่ว่าจะเป็น Fortuner นะครับหรือว่าเป็น Pajero Sport นะครับก็สามารถใส่ไซส์นี้ได้นะครับเป็นขอบ 17 นะฮะจุดเด่นของยางตัวนี้ก็คือลายดอกละเอียดนะครับนุ่มเงียบเสียงรบกวนต่ำนะครับและให้ค่า tread wear ถึง 700 นะครับตัวนี้ก็คือตัวดอกเนี่ยจะคงทนคุ้มค่าต่อการใช้งานนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจยางตัวนี้นะครับงบประมาณในการเปลี่ยนนะครับเดิมอยู่ที่ชุดละ 14,600 บาทนะครับผมและใครที่ตัดสินใจในเดือนนี้นะครับเรามีส่วนลดอีกชุดละ 1,000 บาท และ top up ไปอีกถึงชุดละ 400 บาทนะครับเหลือ 13,200 บาทเท่านั้นเองนะครับผมพร้อมด้วยบริการหลังการขายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเติมลมไนโตรเจนฟรีสลับยางฟรีตลอดอายุการใช้งานครับท่านใดที่สนใจเปลี่ยนยางขอบ 17 นะครับติดต่อเราได้ที่ 0617938866 ครับหรือที่ Line @mtc Thai ร้านยาง MTC พิษณุโลกมอบความคุ้มค่าทุกครั้งที่เปลี่ยนยางครับ